กูไม่รู้ว่ามันอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ไหนวะ ไอมีนกับกับใครกันแน่กันแน่กันแน่อ๋อ
ไม่ไม่คนละกลุ่มคนละ
นี่ลงเลยละ ตรงเนี้ย
นี่ไหมวะ เนี่ย
โซนไมนาร์เยอะมาก
ไปไหมนะเหมือนเดิมเลยไมนะสองตีอ่ะ
ไอโซนซ้ายเรานี่ไม่มีเลยโคตร
พวกเราไม่มีฮะ
โอ้ยเฮีย
โล่งอ่ะ
ไมนัสเยอะเนี่ยซื้อ เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ดูเอ่อ ดู ดูดูดูโซนโซนนี้เลยนะกับกราฟอะ
แต่มันน่าจะเยอะกว่าเรา โอเค
สิบเอ็ดสิบเอ็ดตัวมาถึงไมนัสอ่ะคุณนับนะเมื่อกี้ เราดูอีกรอบ
เออ
บ้านรถร้อยก็ไม่มี
ตอนนั้นมีรถปะ
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสามตี้อ่ะ
คนลงบ้านโกดังอ่ะ
มีไปลาเบนด้วยปะ
โซนกราฟไม่มีเลยนะ
ไมนัส ไมนัสเก็บหยัด
กราฟสี่
ลาเบนไม่มี
อ่าคุดมีตี้หนึ่งแต่ลองนั้นไม่มีคนเลยทางซ้ายอ่ะ
บ้านคนรวยไม่มีเลยปะ
ใช่ใช่
ไม่รู้
ก็ดังไอ้ก็ดังรถลอยไม่มีฮะพี่เนท
ไม่มีแถบมาร์คเส้นไม่มีเลยแล้วก็มีใกล้สุดคือไอ้คุด
ไม่มีไม่มี
ตี้เดียวที่เหลือไม่มี
โอ้ยกูเหลือทรงไอ้เหี้ยกล้อง
เนี่ยนี่น่าจะเป็นในมานัสปะไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยไอ้เหี้ยตะควารี่อ่ะ
แบบแยกมา เออไม่นานไม่นาน
ถ้าได้เข่านี้สวยเลย
ก็ดังสามแยกไม่มีเนาะ
เดี๋ยวนะ
ไม่นัดยังมันมันลงเก็บหยาดอะแล้วก็ในไมนัสสองตีเก็บหยาดน่าจะตีหนึ่ง ไม่น่าไม่น่ามียังอยู่น่าอยู่
เป็นนักสู้ซะด้วย
มีขับชนแม่ง หยอกหยอก
ว่าวงหน้าจบแถวนี้
ทักกูมากี่โมงไอ้นาย
ถ้ากักบ้านนี้บ้านนี้ได้
เมื่อคืน ทักกูมากี่โมง
ตอนที่มึง
อยากคุมเขาแซนมาร์ตินตรงนี้
ก่อนที่มึงทักมา
อ่ะเกาะไปไหนหมดวะ
กัก กักแบบนี้ก่อน
มีแม็กดำเก็บไว้ให้หนึ่ง
ทำไมกูไม่ได้ยินเสียงเข้าบ้านวะที่มันยิงเนี่ย มันลงนี่นะ
กูเห็นฟีด
เออกูก็เห็น แต่ไม่ได้ยินเสียง
แม็กแม็กนัมอยู่ที่ใครนะ
มีใครเอาบ้างแม็กดำอ่ะ
นี่
เอาเอา
เนทป่ะเออ
ที่พี่เนต
สองอันเลยนะ
เอาเดี๋ยว
ไปไหมเฟิร์สสี่แบ่งได้
ของพร้อมเล่นอะ
ขาดขาจับปืนอ่ะ
คือไป
ขาด ขาดออปชั่นอย่างเดียวเลยไหมล่ะ
แม็กนัมแม็กนัมไม่เอาละ
โอเค
ไปเล่นที่แม็กเหรอ
ใช่ใช่รวมรวมได้รวมเบอร์สองอ่ะ
ไปไหนอะ ไปแม็กส่องต่อแป๊บนึงจะหมดละ ออปชั่นมาแบ่งได้เนาะสโมกอะไรเงี้ย
มีอย่างละหนึ่งวะแต่ในสองลูกอะ
คุณไกลกว่าสามอะ
สโมกห้าได้
มีท้าย เอ็ม สี่อีกแล้วไอ้เหี้ย
เรากางอย่างนี้ได้นะ
ผมดูให้ น่าเคลียร์อยู่ตรงนี้ หมดเลย
มาร์คมาร์คนี้มาร์คสองไอ้ไม่ไปไม่ได้ประโยชน์วงหนึ่งด้วย
เออแต่มาร์คกำลังจะบอกเลยว่ามาร์คสองมันเก็บไม่ได้
มาร์คสองมันเสียรถฟรีอะ
เออ
อะเออ
มีใครรู้มอไซค์ไหมอะ
มีมอเตอร์ไซค์อยู่หน้าโกดังไหมก็
มีมอเตอร์ไซค์สาม ใช่ปะมอเตอร์ไซค์สามปะวะเอ้ยไม่สามอีก
ไม่ไม่สามไม่สาม
ไม่ไม่มี
เหี้ย
มันมีสาม
สาม
ถ้ามีมอไซค์อะกักคน
แต่ตอนนี้สามแยกอะไปก่อนได้นะ
เดี๋ยววอลมอเตอร์ไซค์มาให้ก็ได้
เดี๋ยวผมไปกางเองก็ได้นะ
มีรถแรงเหลือในโกดัง บ้านสามแยกคนรวยใช่ปะ
ใช่ใช่สามแยกข้างหน้า เงียบ บ้านไม่เปิด ลองแปะเนินเช็คดูอีกทีพี่เนท
ไม่นั้นยังบอกกันอยู่เนี่ย
เพราะคนรวยไม่มีคนลงอ่ะผมว่าตัวนั้นก็ไม่น่ามีอ่ะ
ตอนนี้ไม่มีแต่ถ้ามันทิมอาจจะทิมสี่
เออ
มอไซค์อยู่ที่ใครอยู่อยู่ไหนอะ
ลองเข้ามาก่อน
มอเตอร์ไซค์อยู่
อยู่อยู่อ่ะพี่เนทเอาไปละ
อ๋อโอเค
แถวนี้ไม่มีคนเลยใช่ปะผ่านสลัมมานะ
ถ้าไม่งั้นไอ้มาร์คสองไม่ต้องไปก็ได้แต่คือส่องส่องตลอดอะ คอยเช็คอะ
ถ้าวงหลังๆอ่ะพอไปได้อยู่
บ้านนี้สองได้บ้านนี้สองได้
แต่คูณสี่ละ
อยากได้เกาะสองวะ
เออผมว่าไม่มีหรอกขอสอง
ถ้าสองสองไม่มีแม่งขึ้นมา
ลองดูในบ้านนะพี่เนท
มากักข้างบนนี้เล่นเพื่อหาข่าวก่อนสบายสบายเลย
ไม่ได้แล้วก็สอง
กล้าเล่น
แค่เอาคูณสามไว้สเปรย์เปล่า อยู่ในโกดัง
ท้ายเอ็มสี่ไหม
นี่นะ
ไม่เจอว่ะ
เอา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 ถ้าเหลือฝากด้วย
ไม่ควรมาอัดสอง วงแรกอะ
แต่เทเดอร์ยังเหลือ
ไปได้ที่ใครอะ
อยู่ที่ผม
พี่เนท
เจ็ดเจ็ดสองอันเลยมีของส
โอเคโอเค
เนี่ย
ไนด้วย
ไม่ควรอัดสามด้วย ไม่ก็ต้องแยกสองสอง
เอ๊ะสองสอง ตัวหกลูกนะมีใครไหม
ผมอยากได้
สาม
ไม่มีอะไรสักลูกมีแค่ระเบิดสองลูก แต่ของพอเล่นอะ แบบว่าที่เหลือ
ครับ
ไอ้ดอกไม้
ทีนี้จะเสียสื่อได้ดอกไหม
เออ เดาวงเดาวง
ไอเคฟหยาดมีคนลงใช่ไหม
เอฟหยาดมีมีมี
มาร์คสามประตูแม่งปิดอยู่อะ หรือเพราะมันไกลเกินก็ไม่รู้
เฮดดอทดีกว่า
เว้ยดินน้ำมันชิบหาย เขาแถบนี้ไม่มีใครออกมามอง สาม
เออผมมองมองเห็นอยู่ตรงนั้นโล่งๆเลย
เผื่อวงเด้งขึ้นข้างบน
ดูไอ้ดรอปสิ
ไม่ดอกเลย
แต่ว่าวงบีบลงล่างเลย
ดรอปนี่ดรอปนี่ดรอปข้างหลังดรอปข้างหลังบ้านคนรวย
เออประมาณว่าวงไปไปทางไปปะเออเนาะ
ไอ้ดรอปดูดวงหรือเปล่า
มันเคยมีแบบว่าดูดวงปะวะไอเพชร
ดูดู พี่พี่ค่อยพี่พี่พี่ค่อยจะเบสบงกับกูเราดูแล้วกัน้
เย
เราดูแล้วกัน
มันมันมึงเคยแบบดูแล้วมันไอ้นี่ปะ
อะไร
บีบเข้า airdrop อะ
บีบเข้า airdrop มันมันวงสองวงสาม
ไม่แบบวงหนึ่งเนี่ยแหละแต่บีบเข้า airdrop เคยเจอปะ
อย่างไม่รู้กูไม่กูไม่ได้ดูบ่อยขนาดนั้นไอ้เหี้ย
เงียบ
มีคนเก็บนะ อยู่บ้านข้างหลังเลย
บ้านนั้นมีคนนะ
บ้านมังสี่มีคนเก็บอยู่
ไอ้บ้าน airdrop อะ
airdrop ตก mark สี่เหรอ
ใช่ใช่มันเก็บละ
เจ็ดเจ็ด
โอเค
บ้านนั้นมีคนเลย อยู่เนินต่ำ คิดว่ามันน่าจะแยกกันอยู่นะมังสี่อะเพราะว่าโซนนั้นมันไม่มีคนตั้งแต่แรก
รอยิงขากลับได้นะ
ที่คนไปไหนหมดวะ
ผมว่าเนี่ยแหละเราจากวงเนี้ยแหละ
ถนนเส้นนี้ก็ยอดฮิตอยู่นะ แต่ลายเครื่องบินมันก็
บ้านพี่มีคูณไกลกว่าสี่ปะ
เยส
ไม่เจอเลยครับ
ไม่จะพูดอะไร
ไม่ เยสคูเดี๋ยวที่จะมาทางเรา
ไอ้ตรง mark สองอะไรเงี้ยขึ้นได้อยู่ตอนเนี้ยถ้าแบบวงบีบไปนะ mark สามอะไรเงี้ย เงียบ
เอาจริงถ้ามันไม่ดินน้ำมันเราส่องได้อย่างนี้เลยเว้ยแต่ไม่ดินน้ำมันไอ้สัตว์
เติมน้ำมันแล้วเห็นคนมาละ
ไม่ไม่เห็น
ตรงไหนมาร์คสามอ๋อสองได้นะ
ไม่ดินน้ำมันจัด ตั้งแต่อย่างนั้นดินน้ำมันหมดเลยบนเขาอะมองไม่รู้เรื่องเลยเก็บหยาดมีคนเดินลงมาแล้ว
ขับตามถนนได้เลยอ่ะ โอเค
มักสามอะอยู่แค่หลังคา
เป็นไงพี่ไพ่
เอ๊ะเป็นไงเป็นไง
<laughs> เปลี่ยนทันที
อะไรพี่
ไหลไหลไหล
ไปไหนดี
เฮ้ยผมว่าไอ้เหี้ยวง
ไหลไล่เราได้ได้เราเราไหลถนนได้
เอองั้นรีบรีบเลยรีบเลย
ไอ้เฮียเกฟหยาดมาส่องบ้านนั้นอยู่อะไม่รู้มันจะส่งเพื่อนไปเปล่า
เราน่าจะไวครับมัน เพราะเราสองตลอด
ถ้าถ้าถ้ามีจะเอายังไง
ไม่ถึงตรงไหน
ตรงตรงนั้นแหละตรงตรงที่เรา
บ้านนั้นแหละ
บ้าน
จะไปอ่ะ
ถ้ามีทีมมะหรือว่า
อ๋อไหลไหลไหลขึ้นนี่ได้
โอเคถ้ามีคือออกซ้ายนะ
มอไซค์ละมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวปัดปัดได้ก่อนก็ได้ แต่คิดว่าวงมันน่าจะจะขึ้นข้างบนนะ
เออผมก็ว่างั้นเลยวงเดทเทดไอ้เหี้ยจบ
ถ้าได้สลัมมาดีเลย
เออสลับ
ยังไม่มาไอ้เฮียนั่นอะเกฟหยาดยังอยู่
ขับปัดซ้ายนะ
บ้านเป็นคนทิมพอดีบ้านเป็นคนทิมพอดีทิมพอดี
โอเคโอเคเอาเอาเลี้ยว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 ขึ้นเลี้ยวขึ้นเลี้ยวขึ้นสลัม
ขึ้นสลัมนะ
เราไม่มีใช่ไหม
ไม่ไม่เช็คอ่าเข้าเข้าหลุมมาร์คสี่ก่อน
ไม่แน่ ขี่ขี่ดูได้ปะผมขี่เองปาดเอง
เดี๋ยวขึ้นดูให้เดี๋ยวขึ้นดูให้เดี๋ยวขึ้นดูให้กันจะถึงแล้ว
รถยังอยู่อ่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นไม่มีไม่มี
ไม่
โอเคโอเค
ไม่มีไม่มี
เห็นไม่มีไม่มีมีเข้าเลย
เราพักแม่งติ๋มแต่บ้านเปิดนะ
เออ
รถยางแตกรถยางแตก
พวกพวกมันอาจจะมาก็ได้นะ ไอ้พวกเนี้ยที่ขับไป
ไอ้พวกนั้นมันมาจากเปกาโดมั้ง
นี่แหละละการ
ไม่ต้องทำอะไรอะตอนเนี้ยรอ แม็กดำตรงนี้ใครยังไม่มีวะ
เฮ้ยโทษโทษโทษ
เยอะ
พี่อันหน้าใครวะ เอ้ยขอขอสโมกหน่อยดิ
เป็นรถมาข้างหลัง
เอาเลยนะ
มีมีรถโมตรงนี้นะ ครับสี่
สโมกสโมก
โอเคโอเคโอเคดูเรื่อง
เดี๋ยวก่อนพี่ก้าวใช่ไหมสโมกเยอะอะ
ใช่ใช่ใช่
เอากระพีไปก่อนเอากระพีไปก่อนเก็บบอลออกไปแล้ว
เอามาแบ่งหน่อย โอเค
มีเกาะสองให้เปลี่ยนนะ
เออเอาเอ้ยไม่เอาดิเอาหมวกสอง
ก็ก็อยู่ตรงมึงเลยอ่ะ
หมวกสองอยู่นี่หมวกสองอยู่นี่
เดี๋ยวค่อยเอา
ข้างบนเหมือนอาจจะยังไม่มีนะ
รถมา
ตอนนี้รถรถเสียไปคันหนึ่งนะเราอะรถผมอะยางแตก
รถใหญ่เหลือสองคันมอเตอร์ไซค์คันนึง
เฮ้ยมันควัก เหี้ยควักไว้สัตว์ไม่ตกรถเฉยเลย
มีชิปแพดปะ
ไม่เจอเลย
โอเคมันมันไม่เล่นแถวนี้
มีรถกำลังขับมาทางเราไม่รู้หักขึ้นมาหาเปล่า
มันบวกกันข้างบน
มักสี่อ่ะมันไปมักสี่
หมดแตกแล้วตัว
ในตรงนี้ไว้พี่ที่บวกกันอะมาร์คสอง
ตอนนี้แค่อยู่เฉยๆยิงกดดันไปเรื่อยห้ามน็อก
ไอ้นี่มาจากประมาณไมนัสอ่ะน่าจะใช่
ห้ามเสียคนตอนเนี้ย ไม่จำเป็นต้องออกไปนี่เขา
ตัวสองบ้านมึงเหรอ
คุมพื้นที่แถวนี้ก็พอ
เออ
เก็บ buggy ได้ป่ะถ้าเก็บได้
ไป ไปอีกที่
ก็น่าเก็บ
ตีตีตีเกิดมา
จอดอยู่ ติ๊กกู
ก็อย่าไปเล่นเสียงเลยไอ้สัตว์เหยียดแม่กูจะออกไปเข้าห้องน้ำยิงแล้ว
พี่ก้าวตอบสมองไว้ลูก
ได้ได้ได้ ในบ้านนะ
เขาบนนี้มีคนนะ
มาหามาล็อกกันนะ
เออ
ไอ้เกตอย่างนี้ระวังมันไหลมาเนินสับ
หลุมนี้มีคนยังวะเนี่ย
วงหลุมวะ
ต้องดูบ้านหลังไว้ปะ
มันอยู่มาร์คสองอ่ะตรงนี้ยังโล่ง ตรงนี้ไม่มีเสียงยิงเลย ไม่มีเสียงยิง
หลุมนี้น่าจะมีคนแล้วแหละ
ไอ้บ้านที่เราจะเข้าตอนแรกอะ เงียบเลยตอนเนี้ย
อยู่อยู่ยังเห็นอยู่ตอนแรก
บ้านข้างล่างนี้มี
แต่มันไม่รู้
เฮ้ยดูดูฝั่ง
ปะวะ
เห็นไม่ครบอะ
เก็บหยาดคนหนึ่งดิ
สองที่นี้สวย
เดี๋ยวดูให้แต่บ้านเก่าที่เราดูตรงเนี้ยขอบวงกับ
แต่ต้องซื้ออะ
นี่นี่กำลังออกกำลังออก
มีตี้นึง
เรากำลังออกนะบ้านเก่าอะ
หรือไม่ก็ต้องเล่นขอบเพื่อเข้าแล้ว
บ้านที่เราจะเข้าอะ ออกสองคันแล้ว
เพราะมันเจ็บ
น่าจะน่าจะออกมาเล่นแถวนี้เว้ย
นี่วงสาม
ตามเส้นกูอะ
ถ้าเราไม่รีบ แต่เวน่าเราก็เล่นยากอยู่ดี
เราเราเราไอ้กราฟหนึ่งนี้ไม่มีผลใช่ไหม หรือหรือหรือแค่แบบ
นัวๆเลยว่าตรงนั้นอะกราฟหนึ่งอะ
ไม่ไม่ไม่มันอยู่ตรงตรงสองตีหนึ่งเลยแต่แต่ว่าตรงตรงเส้นเพชรอะคือมันเงียบเลย
อ๋อมันอยู่มาสอง
เราน่าจะไหลซ้ายไปได้ไปแปะได้ ทำมันมันมีนะ
ถ้าขับชนบ้านกลางเลย
มีคนขับมาใต้ตีนไม่รู้ไปไหนนะถนนใต้ตีนที่เราขับมากันนะ
ต้องซื้อวงจ๋า
ขยับรถ ตีมันได้อยู่นะ
กับอีกสองอย่างคือเดิน
ใช่ใช่
ตี
ขวาเอ้ย
ถ้า
มัน
มันมันแปะนี่นะเว้ย
เคลียร์เคลียร์หลังให้หมดแล้วเคลียร์เข่านี้ให้หมด
เอ้ยมัน ขยับขยับ มัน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 ไม่ได้อยู่สี่ครบสี่นะไอ้ตีข้างบนอะ ตีนะตีนะ
เราจะตีข้างบน
แต่คอยทำคอยทำใช่ใช่ใช่คอยทำมัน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 เขาเรียกว่าอะไรมันกระจายอ่ะ มันมันไม่ได้อยู่อสี่เลยอ่ะ
ตีกล้องอยู่นี่
เราจะเริ่มตีขวาปะ เดินให้
เออเดินขึ้นเนี้ยเอารถไปปะเนี่ย
มันจะมีเนินเนี้ย
เอ้ยเอารถไปเหรอรถหลังมาเนี่ย
โดนรับโดนโดนตีบ้านรับตีบ้านอยู่มาสอง
ถ้าไม่รอเคลียร์
มันขับขึ้นมานะ
จะขึ้นมาทางเรา
หลังเราจะโดน
มันมันจะไปตีนะมันจะไปตีข้างบนนะ แล้วขับแล้วนะ
หัวทิ่มเอา
รับรับรับเอ้ยมีรถมานี้มาร์คมาร์คสี่มาร์คสี่ดูหน่อยดูหน่อย มีรถมาร์คสี่ ไหลมาอยู่
ผ่านล่างเราเลย
โดนยิงนะความยาวก่อน
เอาข้างหลังก่อนเอาข้างหลังก่อนมันชิ้นเนินละ
เออเออ
ชิ้นเนินนี้มาร์คสี่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตรงกราฟสี่อีกคันหนึ่ง
ตรงนั้นมาโดนที่ไหนกดปะ
ไม่ไม่แน่ใจ
มันจะห้องน้ำนี้ ห้องน้ำใกล้ใกล้ใครวะไอ้แม็กมักหนึ่งสองตัว
ใต้มึงใต้ตีมึงจะน็อก
ระเบิดดิ
มอง
ไม่รอ
มึงแจ้งเพื่อน
ไม่เห็น
วงบีบมันก็ได้วงไม่ได้อยู่กับมัน
ระเบิดได้
เราออกไปโดนยิง
โวยเอ้ยวิ่งมาแล้ว
ตรงไหน
ยิงหมด
ไอ้แม็กค้ำให้ได้หมดอ่ะมึงก็แจ้งเพื่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ มาร์คมาร์คสองอ่ะมันมันมันแจมมันแจมให้ได้นะ
ระวังใกล้นะระวังใกล้นะ
มันน็อกตัวหนึ่งมันน็อกตัวหนึ่ง
เราแค่รออ่ะมันไม่ได้อยู่ในวงไอ้พวกข้างล่างอ่ะ
ระวังมุมเปิดข้างบนด้วยพี่เน็ต
ดูดูให้อยู่ดูงั้นดูข้างบนให้
ไม่ไม่ดูข้างล่างนี่แหละแต่แค่
ไม่มีมุมไหนที่มันไม่เปิดเลยว่ะข้างบนอ่ะ
ไอ้แม็กเห็นทุกอย่างมึงคอบอกเพื่อนหน่อยเฮีย
ข้างบนนะเห็นรถมันขยับไปแล้วอะมันมันมัน
มันขับ
ข้างล่าง
มันเอาสี่อ่ะ
รถออกนะไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เออข้างล่างใต้ดินกูขับรถ
แม็กต้องเปิดโล่งมากนะข้างหลัง
เออ
มันออกแล้ว
ไอ้แม็กมันเล่นได้เฮีย
เดินได้แล้วมั้งเราอ่ะ
มันลงกันเอาเอาไปแจมไปแจมไปแจม ระวังระวังมักหนึ่งยิงนะ
ขึ้นมาเล่นตรงไอ้แม็กอะ
ตี
เฮ้ย
ฟรีตอนเนี้ย
กันตีกัน
มีเลยต้องกลัว
เรารู้แล้วแล้วเดินมาแล้ว เดินนี้ตรงนึงเดินนี้ตรงนึง
เน้นหน่อย
เออเชื่อ
โอ้ยเฮีย
ไอ้เดินขวาสุดยังมีอยู่นะ
เออเนินขวาสุดไอ้หน้าบ้านอ่ะเนินหน้าบ้านยังมีอยู่
เนี่ยมึงเคลียร์เขานี้แล้วเล่นเขานี้ได้แล้ว
ยัง เนียน
ระวังข้างบนแจมนะแต่ข้างบนอ่ะคิดว่ามัน
ข้างบนไม่โผล่มา
ข้างบนมัน
มันไปหมด
เลย
ไอ้นั่นหมดเว้ยมันออกมาแจมไม่ได้เว้ย มันโดนฝั่งหลังกดอะถ้ามันออกมา
มึงเคลียร์ข้างล่างนี้ให้หมดก่อนอ่ะมึงหามุมที่แบบไอ้นี่ยิง
มันเลยไม่ออกมาตอนเนี้ย มันไป
อาจจะ
กด
บวกกันในหลุม
เดี๋ยวเล่นบนได้
โอเค
ต้องเลือก point แล้วแหละจะแจมหรือจะตีเอาที่เล่น
เอาที่เล่นเอาที่เล่นเอาที่เล่น
เอาสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ รอรอไปมึงห่างมากเลย
โอ้ยยังจะโดนลัดอีก
โอเครออยู่รออยู่รออยู่ เปิดหลังว่ะต้องต้องชิ้นเลยนึง ตอนนี้มันไม่อยู่แล้วเนินเนี้ย
คือมันไม่ออกมายิงมึงตั้งนานแล้วมันน่าจะไป
น่าจะไปรอในวงแล้วใช่ใช่
ตอนแรกพี่บอกว่ามันไม่อยู่
แล้วนานแล้ว
ซ้าย
รวมกันอะ
อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่มีอะไร หรือว่าคน
นู่นมันอยู่
มีมีมีเฮ้ย
ระวังตามหลุมนะ
โซนหลุมนู่นอ่ะ
รถอยู่หน้า
สี่สามคนเยอะนะ
เอ๊
มีรถมามีรถมามีรถมา
รถเพชรปะ
รอได้ปะ
มาสี่มาสี่มาสี่
มาห้องน้ำมาห้องน้ำมาร์คสี่อ่ะ เอาดอมได้ โอ้ออกมาโล่งไป
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ไม่ติดแล้ว
ออปชั่นได้ออปชั่นได้
ไปไปไปได้ไปได้
ห้องน้ำห้องน้ำ
ไอ้โค้ชไปเล่นห้องน้ำน็อกไปตัวหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เอ้ยหลังเนินตัวหนึ่ง
เออ
มาร์คสี่ตัวหนึ่ง
แม็กใจเย็น
โอเคโอเค
หลังห้องน้ำ
ไม่ต้องกดหมดก็ได้แม็ก
ไม่หลัง
เปิดซ้ายแม็ก
เจ็บเจ็บ
ห้องน้ำเจ็บมากห้องน้ำเจ็บมาก ตัวน็อกมันไม่ตัวชุบเลย
สวย
รอรอได้ปะ
มีหรอกนะ
หมด
สวย
สวย
แล้วข้างล่างขวา
ไอ้ข้างหลังขึ้นมา
เหลือเหลือตี้วันจีสติ๊กกี้จะเข้ามาแจม
พอไปเล่นห้องน้ำนะ
โอ้ชูกูก่อน
พี่ยืนไปออกยืนยืนไปข้างหน้าได้ปะเดินไปข้างหน้า
ปั๊มไปปั๊มไปเดี๋ยวเดินให้เดี๋ยวเดินให้ปั๊ม มันระเบิดเองนะข้างหน้า ต้องเล่นขวาวะต้องไหลขวาเดินต่ำไปอะ
จังหวะแบบเมื่อกี้แม่งไม่น่า
แต่ขวาเจอมันปะ
ไม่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 อยู่ข้างบนก็โดนโดน
เข้าไปอันนี้มันมี option
โอเคโอเค
ทุกทางเลยเอาแค่ทางเดียวพอ
รอแป๊บนึง ปั๊มยา
เดินชี้ไปเลยกูกูฉีกขวาไกลให้เออ
รอหลุมนะกูรอหลุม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 
กูฉีกขวาให้
ตรงกูก็อยู่ในวงแล้ว option ไหนพ่อหนุ่มอ๋อ
กระสุนในเคมีปะศพพี่เนทอะ
อ่ากระสุนเขียวครับ กี่ตัววัตตี้ข้างหน้าดูปะ
เปลี่ยนปืนเล่นเลย
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ไม่รู้ไม่รู้
แม็ก
แต่ไม่ไม่เต็มไม่เต็มแน่นอน
มันแค่แจมมาเว้ย
เปลี่ยน เอ็ม โฟร์ไป
ไม่น่าจะตัวเดียวอ่ะตัวตัวรถไอ้เหี้ยตรงห้องน้ำเนี่ยผมว่านะ
ถ้าเดินก็เดินเดินสามอ่ะ
พี่เดินด้วยกันดิพี่
รอเดินรอเดินอยู่รอเดินอยู่รอเดินอยู่เดินแล้วดูขวาล่างให้ด้วย
พี่เดินด้วยกันเลยเดินด้วยกันเลย
ไปไปพี่เนท
เดินแล้วดูขวาล่างให้ด้วยอยู่ดูข้างหน้า พี่เนินเฮียอะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยมันตายปะเนี่ย
ไม่ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ศพ
เฮ้ยตรงห้องน้ำปะวะ อ๋อ
ห้องน้ำมี
หน้ากู
ไอ้เหี้ยมอไซค์
แต่รถจอดไม่เจอคน
ติดหัวติดหัวติดหัว
เห็นหน้าเห็นแล้วซากเลยซากเลยซาก
ต้องเดินทำต้องเดินทำ
สองตัวสองตัว
มีน้ำไกลตัวนึงมีน้ำไกลตัวนึง
ไม่ทันละ
ตัวไกลตัวนึง
สองตัวนึง
ไกลเนาะไกลเนาะเหลือใกล้เหลือใกล้
เหลือใกล้เหลือใกล้เหลือใกล้
ตายตายตาย
สวย
สวย
เอ้าเหี้ย น้องชาย
ได้อยู่สี่สิบวิ เด็ดได้
อันนี้คือที่ขวาล่างปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ตัวนี้แหละ
มันตรงตรงตรงนี้หมดคือเราไหลไปเล่นแถวนี้ได้เว้ยเนี่ยไปรอรออยู่ตรงเนินอะ
ว่างจากห้องน้ำอ่ะ
ห้องน้ำว่างนะ
ไปส่องไปส่องเดี๋ยวไปส่องเดี๋ยว
ห้องน้ำว่างใช่ใช่
บ้านข้างล่างอ่ะมันถ้ามันมีอะมันจะไหลมาเล่นแถวนี้นะ แต่ถ้าไม่มี
มึงเล่น
เออปล่อย
เรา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 เล่นเราเล่นต่ำ
มึงเล่นคุมเนินนี้ได้อ่ะ
เกี่ยวอะไรบ้าง
คือเราเราเล่นรอเนินได้ตรงนี้
เน้นสโมกหน่อยนะวงนะ
มีห้าลูกอ่ะ
มีมอไซค์ให้ใช้อ่ะ
โอ้มีห้าเหมือนกัน
ไปชิดก่อนได้ป่ะเดี๋ยวเดินยาก
เยอะเยอะ
เออไปเลย
ระวังขวาต่ำนะ
ยืนหลังคนนึงก็ได้รอไปก่อน
ไม่มีโม
เราวงก่อนเราวงถึงตู้ค่อยเดินมา
เช็คเช็คเช็คห้องน้ำด้วยนะเช็คห้องน้ำด้วยนะ
เดี๋ยวกูกูค้ำหลังให้พี่เนท
กูครับหลังให้ไปนี้ไม่ต้องรีบ
ไม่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 ไกลเกินสูงเกินไม่กลับมาไปที่เดิมไปที่เดิมเถอะ
ห้องน้ำไม่มีพี่
ห้องน้ำไม่มีห้องน้ำไม่มีห้องน้ำไม่มี
เนี่ยไม่มีปุ๊บมึงต้องรีบไปแตะ
มาเล่นตรงนี้ดีกว่า
เออเล่นตรงนี้แหละ
เนินหน้าแล้ว
ปีว่ะแต่ไม่รู้
มึงบอกพอยต์มา
ไอ
จะน็อกเปล่า
เดี๋ยวกูเลือกที่เล่นเอง
เปกาโดเปกาโดจะจะทับไอตึกเอล
มึงต้องเข้าวงก่อนอ่ะตอนเนี้ย
สโมกครับสโมกอยู่
บ้านนั้นก็ต้องออกอ่ะมึงต้องขึ้นมายึดเขาตรงนี้ก่อนอ่ะตอนเนี้ย
เฮ้ย โอ้สบายเกินหนุ่ม
พี่เนทเราต้องไปเนินเนินหน้าตรงนี้ป่ะวะ
ใช่ใช่
มักสองเนี่ย
ต้องใช่ถูกอะไรก็ต้อง
เดี๋ยวไป
มึงต้องไปเลยเฮียถ้า
ไปเล่นที่
โอเคเพื่อน
ตรงนี้มันโล่งอยู่อ่ะ
ไปปะล่ะไปยังอ่ะ
ไป
มึงต้องไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ก่อนก็ได้นะ
ก่อน
เราพร้อมวงเลยพี่หาแจมได้พี่แจมไปก่อน
ไม่ไปคนหนึ่งก่อนก็ได้นะไม่ไม่ไม่ทำที่อะไรเดี๋ยวก็มัน
มึงต้องไปก่อนคนนึงอ่ะไอ้เฮีย
เออพี่ไปพี่ไปเดี๋ยวผมหา
มาล็อก
บ้านบ้านบ้านมีอยู่บ้านมีอยู่บ้านมักซี่
ทำให้
มามาขี่ยิงนะ
บ้านเจ็บบ้านเจ็บ
แตกบ้านหัวแตก
มีมอไซค์แม็กเอามอไซค์ใช้ได้
ระวังบนบนหัวมาปะนะ
หาไม่เจอนะตัวที่ยิงตอนเนี้ย
อ่า
ไม่ไม่ถ้าถ้าหัวถ้าหัวขึ้นมาตรงนี้มันจะโดนบ้านยิง
มันขึ้นไม่ได้
มันต้อง
เอ้ยถ้าถ้าหัวขึ้นมาตรงเนี้ยมันจะ
เขาเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เออ
โดนบ้านยิง คือ
ข้างล่างมันก็ยังยิงมันได้
แต่แต่บ้านต้องออก
เออไม่เดี๋ยว
บ้านมันเอาเพื่อนออกมาแปะเนินแล้วเมื่อกี้เห็นขับออก
พี่พี่มองขวาได้เลยนะพี่เนท หาแจมไปก่อน
นี่เนินกูแม่ง มีที่หลบเลยเนี่ย
สวยปะ
สองตัวตั้งรถก็จะออก
เฮ้ยมันบ้านมันวิ่งออกมาตรงนี้ว่าออกมาเก็บรถเหรอ พี่เนทหาแจมได้ปะ
หาอยู่หาอยู่เจอแต่ตัวบนตึกทำที่อะไรไม่ได้
ตามสโมก ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยติ๊กผมอะในบ้านอะ
อ๋อไอสัตว์
บ้านยังมีนะระวังนะ
ขับรถออก
เดินตัวนึงแม็กเดินตัวนึง
วิ่งตัวหนึ่ง
แป๊บนึงแป๊บนึง
สองเมตรสองสามเมตรน็อกน็อกน็อกเฮ้ยไอ้เหี้ย
สวย
เฮ้ยตามไม่โดนเลย เฮ้ย
ไปสวย
พี่ลองขึ้นเช็คข้างหน้าหน่อยได้ป่ะมันมันเงียบจังวะ ยิงอยู่ป่ะเมื่อกี้เสียงมิเนี่ย
ตีอยู่ข้างหน้าเนี่ยโอ้แต่ไปเดินไกลว่ะ
มิ
นี่นี่นี่ไอ้ตรงนี้สโมกเกิดนะมาร์คสี่
เฮ้ยซ้ายยิงฟรีพี่เห็นป่ะ
หน้าวิ่งอยู่
เออเห็นแล้ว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 
ตรงสมอง
เนี่ย
ดูข้างหน้าอยู่ ข้างหน้าผมไม่มีเลยแม็ก
เออข้างหน้าไม่มียิงฟรีก่อน
เออพี่หา หาแจมก็ได้
รัด ตัวโอเคได้อยู่
โอ้ยเหี้ย
เจ็บแล้วตัวร้านอ่ะ
มีตัว
เฮ้ย
ไม่โดนไม่
ขวาตัว
บ้านมี
โดนไม่โดนละ
นึงเห็นป่ะ
อีกตัววะ
ตรงนั้นเลย หัวแตก
แม็กยิงดิ
แม็กกระสุนพี่จะหมดแล้วเนี่ย
กระสุนไอ้เขียวแบ่งได้
ซ้ายยิง
ในบ้านมีอยู่ผมว่าแล้ว ลงมาก่อนพี่ลงมาก่อน
ปั๊ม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 ปล่อยมันปล่อยมันไปเหลือคนเดียวปั๊มปั๊มปั๊ม
เฮ้ยเฮ้ย
สองตัวปะตัวเดียวใช่ไหม
ตัวเดียวตัวเดียวเพื่อนเพื่อนเพื่อนมันอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว เพื่อนไปหมดแล้ว
เอาสูเขียวไปหน่อยหนึ่ง
ไอไอตึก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  L อ่ะตรงเนี้ยมันต้องขึ้นมานะระวังระวังมันช้อนเรานะ
ไม่ไม่พี่พี่ลองเช็คข้างหน้าดิเดินเคลียร์ข้างหน้าได้ปะ
มึงรอเคลียร์ mark สอง
มามาเดินกูแม็ก
มึงทิ้งตัวหนึ่งรอเคลียร์ mark สอง
กูกำลังตามมามึง
คือเดินเคลียร์ข้างหน้าเราจะได้ยิงฟรีหมดแล้ว
ด้วย
ห่างอยู่นะ
ห่างนะขวายิงขวายิงขวายิงกูฟรีเลย
ขวาล่างมา
เข้ามาเลยไม่มีไม่มี
ไอ้มีมีกล่องอยู่อ่ะ
หลังหินไม่ชัวร์ เอา
ตอนนี้หลบรอด
รอปะเนี่ย
แต่แต่เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน พี่น้องสโมกมันถึงจะ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ได้
ไม่ได้ไม่
แล้วไม่ได้แล้ว
มันมันไต่ขวาเรื่อยๆไต่ขวาเรื่อย
ได้ไม่ได้ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หาหลุมหาหลุมรอดแล้วพี่พี่อย่าอยู่ตรงนี้นะตาย <laughs> ประมาณเต็มที่
แล้วกูจะไปเล่นหลุมไหนดีล่ะ
ต้องหาเลยพี่ผม
เนินเนินเนินแถวนี้ได้อยู่
เออพวกเนินพวกอะไร
ซ้ายมือพี่ปิดตัวซ้ายได้ป่าวะ
airdrop ตกเปลี่ยนหมวกได้
ซ้ายอยู่เนิน mark สองอะล่าสุดอะตอนที่มันยิงเราอะ ไม่รู้ตายยัง
ว่ายังไม่ตายอ่ะ
อย่างเดียวเมื่อกี้เอสเอสอายิงเสียงอยู่
มัน
เอ้ยข้างหลัง
ข้างหลังแฟ
แฝดมาแล้วนะ
มาข้างหลังมา
ดมาแล้ว
มันเคลียร์เคลียร์แน่นอนอะ
มาดิเฮีย
มาสองทางปะ
ตาย ตัวหลังมันนิ่งไปแล้วอะ
เออมันเงียบเลยเอ้ยอยู่
เฮ้ยนะ
มันน่าจะเห็นเรานะ
พี่นอนตรงนี้เลยก็ได้นะ
โดนยิงมันโดนมันโดนกดมันโดนกด
ได้วะ
พี่ลองดูว่าหลังยิงได้หรือเปล่าตอนเนี้ย
ยิงไม่ได้สักที่อะแต่กู
เออ
หลังโดน
ก็ยิงมันไม่
เออ
กดนะเว้ย
ได้เหมือนกันอะมันติดหมดเลย
เออต้องรอต้องรอรอไปก่อนพี่มันก็ไม่รู้หรอกพี่อยู่เนี้ยมันก็คิดอยู่ในหลุม
มันจะออกวงนะมันต้องออกวงนะ วนมาเล่นบน
เงียบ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 
เพื่อนมันอยู่ขวาสุด
ฝาก สวยแล้ว
ตาม
สี่ตัว